พากไปเลยนะครับ
ละร้อย สวยยืด
พากไปเลยนะครับ พากไปเลยครับเอาแบบว่าพากแล้วชนะเลยครับ
อันนี้ขึ้นนำอยู่ครับมัน เยี่ยมเลย โยนนะใจเย็นร้อย
ครับก็
สวยงาม
เป็นการแข่งขันระหว่างจังหวัดบุรีรัมย์ครับพบยโสธรครับรุ่น 56 ปี ตอนนี้บุรีรัมย์กำลังส่งนะครับ ผมโยนนะปาติกของ
16
บุรีรัมย์นะครับโยนให้พี่ตั้มเซิร์ฟ
เยี่ยมเลย
เสิร์ฟเอสนะครับลูกนี้ บุรีรัมย์ก็มี คนเสิร์ฟนี่คือพี่ตั้มนะครับตั้มอุบลนะครับศักดาจันทุมานะครับ
16
ก็คนโยนกับปาติกโคราชนะครับ ส่วนตัวทำก็ พี่เกียรตินะครับพี่เกียรติอุบลนะครับ นี่ก็เจอยโสธรนะครับ
พี่ติ๊กนี่ไม่ได้แล้วพี่ติ๊กนี่แบบ
แล้วก็รับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีครับในสนามที่หนึ่งเราจะเป็นการแข่งขันชายเซปักตะกร้อ
12
ไม่เหนื่อยพี่ไม่เหนื่อยได้พัก
เพศทีเดี่ยวในรุ่นอายุ 56 ปี
แล้วจับร้อย
ขึ้นไปการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่
สวยจัด
6 รอบคัดเลือกภาค 3 ประเภทชายเกม เป็นการแข่งขันระหว่างทีมจังหวัดขอนแก่น พบกับจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะกรรมการผู้ตัดสินเจ้าหน้าที่ทีมและนักกีฬาเตรียมทำการแข่งขันครับ
7-12
ช้า สวย เรียบร้อย
บุรีรัมย์ได้แต้ม
รุ่นนี้มันต้องรุนแรงกินเหลี่ยม
7-13
สบายร้อยพี่สวยจัด ช้า ร้อยสวยงาม
รายชื่อนักกีฬาทีมจังหวัดขอนแก่น
กินเหลี่ยมกินเหลี่ยม
บุรีรัมย์ได้แต้ม
หมายเลข 5 ชัชวาลชิงลอย
กินเหลี่ยมกินเหลี่ยม กินเหลี่ยมกินเหลี่ยมเอา
หมายเลข2อัศวินวันกัด
แกงัดไม่ได้ก็อุ่นแล้ว
หมายเลข 4 ไพศาล นนท์อามาตย์เพื่อนสำรองหมายเลข3วิบูลย์จ่อยน้อย
14
ไป
ผู้จัดการทีมทัชโชติพันธุมาศ ผู้สอนจารุวรรณบุญเพลิน ผู้ช่วยสอนศักดิ์ชัย โรจน์ แสงชัย
ไอ้เยี่ยมเลย
รายชื่อนักกีฬาในห้องทีนักกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์ หมายเลข1 สิริพรพยัคฆ์ทอง
นิ่ง เยี่ยม ไว้
หมายเลข2วิรัต
ได้ไงวะลุงชกได้ไงวะ
พิน หมายเลข4พัฒนาสุรศรี
คนชงดีด้วยคนตีดี
ผู้จัดการทีม ดาบตำรวจวิชัย วุฒิสาร
ไว้เข้าเลย
ผู้สอน
ได้แต้ม
นิรัชชัยศรีหาร คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบไปด้วย ผู้ตัดสิน ร้อยตรีวิษณุเสือลำ
17
ผู้ช่วยตัดสินสิบโทธนาพร แทนชัยภูมิ
ร้อยโอ้โหมาแล้ว
ผู้ตัดสินสมัครเล่น
ลูกยกมาแล้ว
อาจารย์จิรประภาสุมา และจ่าสิบเอก
ยกมาแล้ว
วัตุธร ยอดสร้อย ทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ
7-18
ช้า สวยงาม โอ้โห ยกมาแล้วยกมาแล้ว
บุรีรัมย์ได้แต้ม
อ๋อต้องให้พี่ชนนั่งตรงกลาง ได้เลยพี่ชนช่วยน้องทำมาหากินหน่อย นี่ต้องนั่งตรงกลางเนี่ยเชียร์เหมือนเดิมแหละ
สวัสดีครับผมตัวนี้
เชียร์เลยครับไอ้มาเลย
แสดงบุรีรัมย์นำอยู่นะครับ
7-19
เอาไปพี่ชนให้เกียรติน้องหน่อย เอาเนี่ยนะกับภาคกิตติศักดิ์มาแล้วครับ
ต้องมีพระภาคจริงมันไม่ยนมา
เนี่ย
ยโสธรได้แต้ม
สวัสดีครับผู้ชมทั้ง2
ส่ง
ล้านคนครับนี่เซตแรกนะครับ ระหว่างบุรีรัมย์เจอพบใครพี่เจอใครเนี่ย
19-8
ครับระหว่างทีมบุรีรัมย์นะครับเจอกับยโสธรในรุ่น56 ปีนะครับผม ครับโอ้โห
ยโสธรได้แต้ม
แต่ ในช่วงแรกนี่นะครับ รู้สึกบุรีรัมย์ ของเราจะนำไปเยอะนะครับ
19
19-9 ครับเซตแรกจะขาดก่อนนะครับเดี๋ยวดูกันครับ
แหนที่สุด
ครับผู้เล่นหน้าซ้ายนะครับจะเป็นพี่ติ๊กครับติ๊กโคราชนะครับผม
ยโสธรได้
นะครับก็แบ็คเบอร์2หมายเลข2ของบุรีรัมย์เป็นพี่ตั้มครับ
19-10
หมวดตั้มนะครับ ของ เล่นให้ของเป็นคนอุบลครับเล่นให้บุรีรัมย์ปีนี้นะครับ ส่วนตัวทำนั้นเบอร์1นะครับหมายเลข 1นะครับผมพี่เกียรติครับเกียรติศักดิ์เสนประธรรมนะครับเสประธรรมนะครับผม
ได้แต้ม
จุดนี้จะมีพี่ชัยชัยภูมิเป็นคนนะครับพี่ชัยครับดูพี่ชัยครับพี่ชัยนะครับพี่ชัยพี่ชัยบอกโอ้ไม่ต้องถึงมือกูดอกว่างั้นครับ
10-20
ฝีมือบ่ถึงว่างั้นครับ
มียังอ่อนอยู่ครับ
พี่ติ๊กยกสวยครับพี่เกียรติโอ้โหถ้ายกอย่างนี้ไม่เหลือครับผม
บุรีรัมย์ได้แต้มที่11-10 เกม
ในเซตแรกนะครับเดี๋ยวเราย้าย
เปลี่ยน
กันครับเราย้ายครับเดี๋ยวเราย้ายครับเดี๋ยวนี้เราเซตแรกเรา บุรีรัมย์ก็ชนะไปนะครับ 21-10 นะครับในเซตแรกครับ เดี๋ยวของฝั่งยโสธรก็จะมาแก้เกมกันต่อนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเซตที่2ว่า บุรีรัมย์ของเราจะเก็บ ได้2เซตรวดเลยไหมครับในวันแรกวันนี้นะครับ ดูครับดูครับ
มี
นะครับจุดนี้ครับเฉพาะกิจก่อนครับวันนี้
โอ้ยกล่องเขาไหม
ยโสธร
เฉพาะกิจก่อนครับกล้องใคร กองเราบ่กองเราบ่ กองเราบ่ ของเขาของเรากอง
ของอาจารย์
อาจารย์ฝั่งนู้นหรือของเรา
เอี่ยมของครูเอี่ยม
ฟัง
เนี่ยเอามา
เอาบ่ เอากล้องเขามาถ่ายด้วยดิ ตอนนี้สตาฟโค้ชของเราอยู่ครับสตาฟโค้ชของเราสตาฟโค้ชเราอยู่ครับสตาฟโค้ชครับผู้ช่วยครับสตาฟโค้ชเราครับบอกว่าสู้สู้บุรีรัมย์วันนี้สู้ครับ
ยินไม่เอา
ครับชุดนี้ก็จะมาสานฝันของอาจารย์จวบครับสั่งอาจารย์จวบที่เสียไปแล้วนะครับผมชุด56 ปีนะครับ
ยินไม่เอา
เล่นในบุรีรัมย์ในวันนี้นะครับ ตอนนี้ยังพัก ในเซตแรกครับจบเซตแรกไปยังพักกันอยู่ครับเล่นยังพักกันอยู่นะครับผม
นั่งห่าง ไอ้
สำหรับ
ตัวเสิร์ฟ
พี่ติ๊กมาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกยกมาแล้วนะมาแล้วท้ายเกมมาเริ่มมาแล้วเหงื่อเริ่มเดิน นะครับในรุ่น51 ปีนะครับบุรีรัมย์ก็ชนะ โอ้ เจอชัยภูมิครับชนะไปแล้วครับ2-0เซตนะครับนี่มาเจอมาดูรุ่น56ครับ56 ปีขึ้นนะครับ ในรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับ ในรุ่น51 ปีถึง55ก็ บุรีรัมย์ชุดนึงก็ชนะ
ครับเป็นภาษาครับ
ชัยภูมิไป2-0เซตนะครับ ครับแต่เริ่มเซตที่2หรือ2จะเริ่มแล้วนะครับ วันนี้พี่ชัยชัยภูมิก็มานะครับของบุรีรัมย์ชุดใหญ่56 ปีนะครับ พี่ชัยบอกวันนี้ฝีมือไม่ถึงครับเลยนั่งรองไปสำรองไปก่อนครับวันนี้นั่งลงไปแป๊บเดียวครับลงไปได้2 แต้มครับออกมาครับ
กลัวก็เสิร์ฟใส่
กลัวเสิร์ฟใส่รับไม่ได้กลัวเสียหน้า <laughs> กลัวเสียหน้า มาครับเดี๋ยวไปโคนน้ำร้อนวันนี้เดี๋ยวไปโคนน้ำร้อนเลย โคนน้ำร้อนแล้วโคนน้ำเย็นต่อเลยครับ ครบร้อนครบเย็นควบเลย ยืดออกใครได้
มันมีแค่คนละแมตช์ใช่ไหม
บุคคลแมตช์พรุ่งนี้เตะอีกแมตช์พี่ก็เตะอีกแมตช์นึงไงเตะวันละแมตช์อะ วันละแมตช์คือเก่า
กรรมการได้ตังค์
เอา
เราเป็นคนเกินไป
คน800 800 7 วัน 8 7 5 6ได้เยอะ
ถ้า7 วัน แมตช์ละ700-800ต่อคนใช่ไหม
800ครับ
800 800 7 วันกินหน้าสองหลังสอง
ถูกต้องครับใช่ครับผมเราเปอร์เซ็นต์บางครับใช่ครับผม
ไม่ชอบนะไม่ชอบ
ครับ
ไม่
ไม่ครับไม่ครับอาจารย์ชุดนี้เพิ่งขนมาจากภาคกลางครับเพิ่งขึ้นมาภาคกลางวันที่ 10ขึ้นมาภาคกลางวันที่10
ไม่มี
นะครับผมในเซตที่2เริ่มแล้วนะครับผมเซตที่2เริ่มแล้วนะครับ สวัสดีครับสำหรับท่านผู้ชมครับเข้ามาชมกันได้นะครับ ในไลฟ์สดของ อาจารย์ครับมาครับมาดูกันนะครับมาดูนะครับ
ที่สองบุรีรัมย์ส่งลงสนามครับ
มาดูครับ มาครับเซตที่2เป็นไงครับ ทั้งฝ่ายยโสธรจะแก้เกมมายังไงนะครับผม สำหรับหมายเลขหนึ่งนะครับของบุรีรัมย์นะครับ พี่เกียรติครับเกียรติศักดิ์เสพธรรมนะครับผม
ทีมพร้อม เริ่ม 0-0
ครับตัวโยนครับมือโยนครับพี่ติ๊กครับป่าติ๊กโคราชนะครับ ครับป่าติ๊กโคราชโยนดีมากครับ
บุรีรัมย์ได้แต้ม
พี่สองครับหมวดตั้มครับ หมวดตั้มครับพี่ตั้มนะครับจากอุบลครับมากับพี่เกียรตินะครับผมเล่นให้กับบุรีรัมย์ปีนี้นะครับ นำครับ 1-0 ครับสุดเอสครับ
1-0
ลูกสองเสิร์ฟไปยังไงครับยกมาล้นนะครับล้นไม่ล้น ติดบล็อกพี่เกียรติโอ้โหเรียบร้อยดีครับ
บุรีรัมย์ได้แต้ม
มองรู้แล้วชุดนี้นะครับ บุรีรัมย์น่าจะเหนือกว่าครับในเหลี่ยมของเหลี่ยมตะกร้อน่าจะเหลือกว่าของยโสธรนะครับในเหลี่ยมนี้นะครับ ครับในตัวผู้เล่นนะครับ
บุรีรัมย์ได้แต้ม
แล้ว ในด้านทักษะนะครับจะเหนือกว่าของยโสธรนะดูตามเนื้อผ้ากับตัวผู้เล่นนะครับ
0-3
เสิร์ฟมาพี่ตั้มยกมาพี่เกียรติทำยังไงเคลียร์ขาเดียวโดนติดบล็อกข้ามมาพี่เกียรติงัดขึ้นมา ปาติ๊กงัดขึ้นไปยังไงล้นให้เขาติ๊กเกี่ยวโอ้โหลูกนี้
ยโสธรได้แต้ม
ฝ่ายตรงข้ามขอบคุณพี่ติ๊กนะครับว่ายกสวยมาก
1-3
ครับแต้มยังไม่ห่างอะไรเซตแรกครับแต้มยังไม่ห่างครับ ยังเตียนอยู่นะครับ โอ้โหพี่เกียรตินี่เหลี่ยมจริงครับ
แต้ม
ล้นไปล้นมานี่มงเหลี่ยมกินหน้านิดเลยนะครับ
1-4
ครับนำไป1-4นะครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟพลิกเน็ตมาครับหมดสิทธิ์ ปาติ๊กโคราชจะโยนนะครับกับให้พี่ตั้มนะครับ
4-2
หมดตั้มครับหมดตั้มทำไงโอ้โหทิ้งซ้ายสุดไป งัดได้ อยู่ครับโอ้โหไปที่เกี่ยวไม่อยู่ เรียบร้อยดี
ยโสธรได้แต้ม อยู่ครับเป็นผู้เล่นครับจังหวัดยโสธร
4-3ครับยังไม่ห่างครับเซต2ไม่หนีครับอ๋อครับทางฝ่ายของยโสธรเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมานะครับ
3-4
3-4ตามหลังอยู่นะครับเซต2หยุดครับ เอา ก็ขานแล้วอ่ะ
เอาเลย
ขานแล้วอ่ะ
4-3
เอาครับขานผิดนะครับเรานำอยู่นะครับ เอ้าลงมาใหม่เชก่อนเลยครับพี่ตั้ม หล้นโอ้โหพี่เกียรติมง
บุรีรัมย์ได้แต้ม
ครบเครื่องครับพี่เกียรติ เห็นพี่ชัยลงไปพี่ชัยจะครบเครื่องกว่าครับพี่ชัยครับครบเครื่องกว่าครับมาถึงเมื่อคืน4 ทุ่ม กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็นอนครับ
5-3
โอ้โหพี่ตั้มเสิร์ฟดีครับ
ดี
พี่เกียรติยังได้อยู่ทางไงเขาดูคิกอยู่หน้าเน็ต ยกเองสวยจัด โอ้โหเต็มเบื้องครับ
ได้แต้ม
ยกดีแล้วครับแต่ยกพอดีคำไปครับหนีบล็อกไม่ออก
เป็นส่ง 4-5
4-5 นะครับ
เฮ้ย
ลูกออกครับ
บุรีรัมย์ได้แต้ม
ครับในเซตที่2ครับ ฝั่งยโสธรจะเสิร์ฟอีก2ครั้งนะครับ
4-6
สกอร์4-6นะครับ เสิร์ฟมาพี่ตั้มเปิดขวาพี่ติ๊กดันลอยพี่เกียรติยังไงติดบล็อกเอาพี่กลับเอากลับมาเด้งเอาสามเอายังไงครับเอาอะไรเอาไม่ตายดาบ2ต้องดาบ3ยังไงครับดาบ3ยังไงครับเอา3ดาบไม่ตายครับ
ได้แต้ม
โอ้โห3ดาบไม่ตายครับเอาครับยโสธรเริ่มตีขึ้นมาแล้วครับเหนียวนึบเลยนะครับชุดนี้มาแล้วครับ
ในรุ่น 56 ปี
5-6 ครับตามที่มา
56 ปีขึ้นนะ ขอให้
ยกเองตามยกเองไกลหน่อยพี่เกียรติทำยังไงแค่ข้ามไป
ทีมจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดสุรินทร์ส่งรายชื่อนักกีฬาที่ฝากทะเบียน
แปะข้ามมาพี่ตั้มเปิด ปาติ๊กยกยังไงพี่เกียรติยอด
ในรุ่น 56 ปีขึ้นนะครับ ทีมจังหวัดอำนาจเจริญ
อ้าวโหลูกนี้เป็นผลครับ
และทีมจังหวัดสุรินทร์ส่งรายชื่อนักกีฬาที่ฝากทะเบียนด้วยครับขอบคุณครับ
7-5
7-5ครับ บุรีรัมย์นำอยู่ ในเหลี่ยมรุ่นนี้ครับเป็นเหลี่ยมรุ่น
บุรีรัมย์ได้แต้ม
56 ปีนะครับ56 ปีรุ่นโตนะครับรุ่นโตครับ56 ปีนะครับ56 ปีนะครับผม
8-5
นำห่างครับ8-5ครับเริ่มห่างไปแล้วครับ โอ้โหขวาสุดครับ มีซ้ายครับแสดงขวาครับขวาสุดครับลูกนี้ครับ เป็นแต้มไปไอ้ลูกเอสเลยนะครับ
9-5
บาติกโยนดีครับเมื่อวานซ้อมโยนมาวันหนึ่งครับวันเดียวเย็นเดียวครับเย็นเดียวอีกแล้วครับไปอีกแล้ว อ๋อแล้วครับโอ้โหปาติกยกเนียนโอ้โห ของแท้
ได้แต้มเป็นส่ง
ปาติกมาแล้วครับ เริ่มสางแล้วครับ
50
นำห่างครับ5-10แล้วนะครับ เสิร์ฟมาพี่เกตเปิดปาติกยกลอยโอ้โหนี่ชงอะไรขนาดนั้นครับวันนี้ปาติกมาอะไรขนาดนั้น
พี่ชัยสำรองยาวเลยครับ
พี่ชัยตอนนั่งพี่ชัยบอกกินเต็มครับพี่ชัยบอกกินเต็มครับสำรองกินเต็ม
50
เราเก็บพี่ชัยไว้ครับยังเก็บอยู่ครับแวนแรกๆเราปล่อยลงไปโอ้โหยกเนาะ เราปล่อยพี่ชัยยังปล่อยเก็บพี่ชัยไว้ครับเก็บความสดไว้นะครับ ได้ข่าวว่าที่อุดรโดนเขาที่หงักเอาโดนเกี่ยวเอาดิอาจจะเฮ้ยไม่ตายครับไม่ตาย ล้น เป็นแต้มลูกนี้เป็นแต้มของบุรีรัมย์นะครับ
ตามได้แต้ม
ได้ข่าวว่าพี่ชัยไปเล่นที่อุดรมาครับกับพี่ยาวบวสไปครับพี่เป็นไงครับได้ไหมครับได้ไหมครับ <laughs> ร้องไห้ครับร้องไห้ครับโอ้โหร้องห้องไห้เลยครับผมบ่ได้กินครับ พี่ติ๊กยกขึ้นไปโอ้โหดูลูกครับโอ้โห มาครับพี่ติ๊กมาแล้วครับ คัดร้อยจริงๆครับตัวนี้คัดร้อย
13-5
โอ้นำห่างมากครับบุรีรัมย์เซตนี้นะครับ13-5นะครับ โอ้โห ไปตามเสิร์ฟดีจริงๆครับเสิร์ฟ
ทีมเราได้
แทงซ้ายสุดแทงช่องขวาสุดมีหมดเลยนะครับวันนี้ครับครบเครื่องเลยครับเสิร์ฟครับ เจ้าตัวเจ็บด้วยครับเจ็บโคนขาหนีบนะครับ
14-5
ถ้าไม่เจ็บจะเสิร์ฟขนาดไหนครับขนาดเจ็บขาโคนขาหนีบนะครับนี่ครับ โอ้โหครับเข้าช่องเข้าเอวหมดครับเสิร์ฟ
15-5
15-5ครับหนีไปใหญ่แล้วครับ โอ้โห รับตบนะพี่รับตบนะ <laughs> รับตบนะพี่ลูกเนี่ย โอ้หนีไกลนะครับบุรีรัมย์ในชุดนี้นะครับผม
5
56โอ้โหรู้สึกจะหนีห่างครับ
เหลือ
พี่ติ๊กโอ้โหลูกนี้เกี่ยวได้ครับโอ้โหอุตส่าห์เกี่ยวได้ครับ เขาไม่น่าให้ฟาวนะฝั่งนู้นเขาฟาวนะครับเหยียบเส้น พอเสิร์ฟปอกมารับไม่ได้ครับพอเสิร์ฟอย่างนี้มาเกี่ยวได้ครับ ออกลูกออกครับผมไปก็ใหญ่ครับบุรีรัมย์ครับชุด50ลูก56 ปีนะครับผม หนีกับหนียโสธรไปห่างมากนะครับในเซตนี้เหมือนเซตแรกนะครับขาดนะครับเหมือนจะขาดมากกว่าเซตแรกนะครับ
58
โอ้โห58ครับขาดมากครับ อ๋อไปตามแตกครับแซะหลังเท้าซ้ายไม่ขึ้นนะครับ ครับแบ่งแต้มครับไปบ้างครับแบ่งแต้มครับไปบ้างครับ ครับของบุรีรัมย์จะได้ส่งบ้างนะครับจะได้ส่งบ้างครับ พี่ตั้มตัดไป เกี่ยวขวามาได้ยังไงเคลียร์ขาเดียวไม่ข้ามครับเป็นแต้มของบุรีรัมย์นะครับผม บอกแล้วก็เบี้ยวว่างั้นครับ
19-6
19-6ครับ พี่ตั้มทำยังไงโอ้โหทิ้งใส่หัวเน็ตเลยครับโอ้โหวันนี้มาโหดจริงครับโหดจริงครับวันนี้เสิร์ฟจริงครับโหดจริงเสิร์ฟดีมากครับ ไปเลื้อยครับเสิร์ฟเลื้อยไปทั่วครับ ขวาสุดซ้ายสุดพลิกเน็ตครับมีหมดครับ ดูขวาสุด จะดึงหน้าซ้ายครับฝั่งนู้นนะครับ ครับใกล้แล้วครับ จะเก็บได้2เซตรวดเลยนะครับในบุรีรัมย์ชุดนี้นะครับชุด56 ปีครับจะเก็บไป2เซตรวดเลยครับ จะเก็บยโสธร2-0เซตเลยนะครับในเซตนี้ได้แต้มนี้นะครับจะเกมทันทีนะครับ พี่ติ๊กเปิดมาตามโยกไปพี่เกียรติยังไงดึงเต็มข้อ ครับเป็นลูกดีได้แต้มครับเกมนะครับ ก็ในเซตที่2นะครับก็ชนะไปครับบุรีรัมย์ชนะยโสธรไปด้วยสกอร์2-0เซตนะครับ ครับ ก็ชนะด้วยสกอร์เซตแรก 21-10 เซตที่2ชนะ 21-7 นะครับผม ก็สืบสานของอาจารย์จวบครับ ก็สืบสานของอาจารย์มาจวบครับอาจารย์จวบครับ ครับอาจารย์ครับอาจารย์จวบครับของเราครับจวบบุรีรัมย์นะครับแกได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับชุดนี้ไว้นะครับ ก็สืบสานให้อาจารย์จวบเขาไปนะครับผม ครับดูครับดูบรรยากาศครับบรรยากาศครับสะบัดมือนะครับผมผู้จัดการทีมนะครับ ผู้ฝึกสอนนะครับผม นะครับผม สุดยอดครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอไลฟ์สดกันต่อดูไลฟ์สดกันต่อนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับผู้ชม200โอ้ไม่ใช่ครับ200,000 กว่าท่านนะครับผมขอบคุณมากครับ เยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอดครับนี่ครับผู้ฝึกสอนนะครับเยี่ยมยอดนี่พี่เกียรติครับวันนี้เตะดีครับพี่ชัยวันนี้พี่ชัยกินเต็มครับเหนื่อยมาก
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
วันนี้โอ้พี่ติ๊กยกร้อยครับวันนี้ยกร้อยปาติ๊ก นะครับเสิร์ฟดีมากครับวันนี้พี่ตั้มเราเสิร์ฟดีมากนะครับเสิร์ฟดีมากครับ
ผมเสิร์ฟดีมาก
ขอบดีมากพี่ชัยเสิร์ฟไม่เสียครับวันนี้ครับไม่เสิร์ฟไม่เสียครับวันนี้ครับ ขอบคุณกล้องใครครับขอบคุณมากนะครับผม
บอกผู้เยี่ยมผู้เยี่ยม
ขอบคุณมากครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับผมพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ
ไปไหนผู้เยี่ยมไปไหนวะ
เดี๋ยวเจอไลฟ์สดกันใหม่ครับพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ